ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เก็บเพชรมาจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเพชร สิ่งที่ทำได้ก็คือการเปิด Giant Box ครั้งแรกในชีวิตของผมโดยการไม่เติมตังค์นั่นเองเอาละ เขาบอกว่าถ้าเราเปิดเจ้านี่เนี่ยจะมีของทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นและมี super part ทั้งหมดอีกสองชิ้นฮะ มาเปิดกันดีกว่าลุย กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Cat กันใน อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับบอกเลยว่าใน อี พี ที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะเราได้ขึ้นมา stage ที่สามครับแต่วันนี้ ผมจะมาตะลุย stage ที่สามให้คุณผู้ชมดูว่าฝีมือของรถของผมเนี่ยมันจะได้สักแค่ไหนกันเชียว มาดูกันดีกว่า เอาละครับคันแรกฮะโอ้โหเลือด เจ็ดพัน damage สองพัน ไอ้บ้าจะไปสู้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหนี่อีกโหแรงเหลือเกินแรงเหลือเกินโอ้โห ความสูสีนี่มันแพ้อยู่ดีฮะเอาละครับคราวนี้เรากระโดดไปข้างหลังเขาได้เราโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวครับเรียกว่าชนะอย่างใสๆครับคันนี้ เรากระโดดข้ามหัวไป กิ้งกึบกิ้งกึบกิ้งกึบเฮ้ยโอ้มันยังโจมตีเราโดนนะเจ้าเบอร์เกอร์บอยแต่แกก็สู้ข้าไม่ได้หรอก เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมครับเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะไม่เอา เราจะแพ้ว่าอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ชนะเว้ย เอ้ยเกือบไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เรียบร้อยครับ สบายสบายครับ เจ็ดด่านที่เจ็ดเราจะชนะสักกี่ครั้งแอดมาดิแอดมาดิมันอ่านว่าอะไรวะแอดมาหรือแอดมาดิผมว่ามันต้องมาดิครับแต่สไลอีแม่งไม่ขึ้นนะ เรียกว่าเราเจอคนไทยใน stage ที่สิบสามกันด้วยนะครับเฮ้ย คันนี้เรียกว่าสูสีมากครับ damage เขามากกว่าเราหน่อยเลือดเขามากกว่าเราหน่อยครับแต่เราโจมตีได้เร็วกว่าฮะ ฮะแกคิดว่าสองเลเซอร์เนี่ยแกจะฆ่าก็ได้งั้นหรือแกโจมตีก็ไม่โดนหรอกเอาละครับ นี่ฮะนินจาไต่ผนัง กลับมา ตุบตับตุบตับเรียบร้อยครับ โอ้เราแพ้ไปสองคันครับตอนนี้ฮะอีกทีหนึ่งอ่าอย่าเพิ่งไปไกลกลับมานี่ก่อนโอ้โห เรียกว่าพุ่งสวนมาอีกแล้วโอ้โหถ้ากูข้ามไปที่กูตายแน่นอนครับเรียกว่ารอดมาอย่างเฉลียวครับฟาริสนี่ฟาริสนี่ชื่อคุณคุณนะเนี่ยแกตามข้ามาใช่ไหมเนี่ยเอาละครับโอ้คันนี้เลเซอร์สอง ถ้ามันพลิกกลับมายิงเราโดนนะครับเราตายแน่เลยฮะแต่ดูแล้วนะฮะเราตายแน่เลยครับเอ้ยขยับไปลูกขยับไปจะโดนไปแล้วไม่ไม่ ไม่ เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยมากเลยกับการเชียร์เนี่ย เอาละครับเรียกว่าเราชนะแค่สิบเอ็ดครั้งเท่านั้นเองฮะ และตอนนี้เราก็ได้อยู่อันดับหนึ่งจริงๆเนี่ยผมอยู่อันดับหนึ่งมาแล้วแหละแอบไปแอบเล่นมาครับแต่มาเล่นให้คุณผู้ชมดูครับว่าการขึ้นอันดับหนึ่งใน stage ที่สิบสามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากซึ่งตอนนี้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า รถเราเนี่ยสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะ เรียกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การลงทุน ตอนนี้เลเวลหกแล้วครับคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าคราวนี้เนี่ย เราจะจัดการเจ้านี่ได้ไหมไอ้เจ้านี่เนี่ยผมแค้นมันมากเลยฮะ เจ้า วาย เจ ดี มันเป็นป้อมปราการที่ยิ่งใหญ่มากครับและ damage ของเขาเนี่ยเป็นแสงเลเซอร์สองอันซึ่ง damage รวมเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย พอยิงเนี่ยมันจะคูณประมาณสองครับ แล้วมันมีเจ้ากล่องนี่ครับเจ้ากล่องเนี่ยมันจะป้องกันเวลาเราพุ่งใส่ครับเราจะกระเด็นออกมาแบบนี้ครับดูครับ เปี้ยงนี่ไงกูกระเด็นมาแล้วโดนแม่งยิงเนี่ยปัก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 ไม่ ผมว่ามีหนทางเดียวที่ผมจะสามารถชนะมันได้ก็คือเพิ่ม damage เท่านั้นครับและคันนี้เราแพ้มันได้ไงเนี่ย ไม่แปลกใจเลยที่แพ้อือหือดูความรุนแรงของมันเต้ นี่ถ้าเราเลือด เจ็ดพัน เราอาจจะชนะมันก็ได้นะมันเป็นเรื่องที่แย่มากครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าให้รอไปอีกหนึ่งวันเนี่ยผมก็ไม่สามารถชนะมันได้ครับมีหนทางเดียวครับคือ รอเวลาหมดครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในอันดับที่หนึ่งของลีกนี้ ใช่ ผมอยู่ในอันดับที่หนึ่งของ stage ที่สิบสามครับถ้าผมได้ย้ายไปในอีกยี่สิบเอ็ดชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ <laughs> ผมก็จะสามารถปลดล็อกของห้าดาวได้เว้ยคุณผู้ชม เมื่อปลดล็อกของห้าดาวนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยผ่านยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนี้ไปเนี่ยเราจะปลดล็อกไปที่ stage สิบสี่ซึ่งมันจะปลดล็อกของห้าดาวและตอนนี้ ผมมีเพชรทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอันอืมเป็นไงล่ะเมื่อมีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอันครับเราสามารถเปิด Giant Box ได้ครับ ถ้าเราเปิดกล่องนี้ เราได้ยี่สิบสี่ part ครับกับสอง super part เฮ้ย เราเก็บไว้ก่อนดีกว่าไว้เดี๋ยวรอผ่านยี่สิบเอ็ดชั่วโมงก่อนนะฮะผมไป stage ที่สิบสี่เมื่อไหร่ผมจะมาเปิด Giant Box ให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วเรามาดูกันว่า stage ที่สิบสี่เนี่ยเราจะโหดสักแค่ไหนกันนี่จริงๆ stage ที่สิบสามเราก็โหดนะเนี่ยเออโอ้ที่หนึ่งนะเนี่ยแต่แพ้สองคันเออช่างมันแพ้สามสิเออช่างมันฮะเอาไว้ไปเจอกันหลังยี่สิบเอ็ดชั่วโมงเจอกัน
A few moments later.
เอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการข้ามเวลาผ่าน Time Machine มาด้วยโดเรมอนนะฮะผมก็ได้มาตกอยู่ที่อันดับห้าซะอย่างนั้น แม่งเอ้ยตอนแรกถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแล้วพอหมดเวลาเนี่ยผมก็ติดอันดับที่ห้าแต่เอาเป็นว่าช่างมันครับอย่างน้อยเราก็ผ่านขึ้น stage ที่สิบสี่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและคราวนี้ครับเราก็ขึ้นมาใน stage ที่สิบสี่พร้อมกับ unlock ของห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอานี่เลยเอาหัวแมวดีกว่า ดูหัวแมวเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก super box เปิดเลย หนึ่ง สอง สามเอ้ยสี่ดาวน่าสนใจสองดาว มีอะไรที่ดีกว่านี้ให้ข้าไหม โอ้โห เอ๊ะหรือเราจะกลับไปเล่นสาย rocket ดีวะเนี่ยและตอนนี้ครับผมก็ได้อยู่ใน stage ที่สิบสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถึงเวลาที่ผมจะต้องเปิดกล่องเล่นสักหน่อยละเอาล่ะมา ฟริง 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 เฮ้ยคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ผมรอคอยมานานมันคือเบรดห้าดาวนั่นเองนะฮะเรียกว่าตอนยังไม่บวกเนี่ย ขุมพลังโจมตีมันช่างล้นหลามยิ่งนักผมเชื่อว่าถ้าเราบวกมันเนี่ยนะ มันต้องเป็นอะไรที่รุนแรงมากแน่ๆเปิดนี่ต่อครับ เปิดออกมาอุ้ยห้าดาวเหมือนกัน เอ๊ะมันเป็นเรื่องที่ดีมากครับผมว่าวันนี้ผมต้องโชคดีมากๆแน่เลยฮะ เฮ้ย บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้บอร์เดอร์ เฮ้ยโอ้โห กลับเปิดได้ของห้าดาวอีกชิ้นนึงครับขอเวลาไปดูวิดีโอสักแป๊บหนึ่ง เอาละครับหลังจากที่เปิดมาคุณผู้ชมครับเราได้ของห้าดาวอีกชิ้นหนึ่งแล้วฮะ เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับและเราก็ทำการปลดล็อกกล่องนี้ไปฮะ คุณผู้ชมครับเรามาดูกันชัดๆครับว่าตอนนี้เรามีอะไรที่จะมาอัปเกรดรถเราบ้างยกตัวอย่างเช่นชิ้นแรกครับเจ้านี่ฮะ ใส่เข้าไปปุ๊บ บวกเลือดไปอีกสามร้อยครับตอนนี้รถของเรานั้นเลือด หกพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็อาวุธอันใหม่อยู่ไหน นี่หรือเปล่านี่ นี่ครับโอ้โหห้าดาวสองอันเลยครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยอันนี้มันเกะกะไว้ออกไปแกมันไร้ประโยชน์สิ้นดี เอาล่ะ เรียกว่าพอใส่เข้าไปแล้ว มันช่างเป็นอะไรที่ดีงามยิ่งนักเอาล่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนี่ก่อน อันนี้ damage เก้าร้อยอันนี้ damage แปดร้อยยี่สิบหกครับ เปลี่ยนได้ไหม power ไม่พออี คิดว่าผมควรจะทำยังไงดีล่ะฮะ เอาล่ะในเมื่อ power ไม่พอแล้วก็ เรามีสิ่งนี้อยู่ครับคุณผู้ชมครับดูนี่ครับเมื่อ power ไม่พอเดี๋ยวขอดูรถก่อนเรามีรถอะไรที่จะเปลี่ยนไหมไม่มีเมื่อ power ไม่พอครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเพิ่ม power มันเข้าไป ไม่พอใช่ไหมนี่ไงซัดเข้าไปสี่สิบเก้าแล้วครับ คราวนี้เราก็ใส่เจ้านี่ได้ครับอันนี้ออกไปเลยนะเกะกะเราควรมาอัปเกรดของใหม่ของเราอันนี้กันฮะ โดยการใส่นี่เข้าไป หนึ่งชิ้นไม่พอขายของก่อน ซึบ เอาละครับคุณผู้ชมฮะและเราก็เอาของเก่าของเรามา บวกเพิ่มเข้าไปนั่นแหละ เรียกว่า damage ของเราตอนนี้เนี่ยขึ้น สองพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดูครับมันจะเป็นอะไรที่น่าเกรงขามยิ่งนักห้าดาวก็นึกข้าไม่สนใจหรอกบอกเลยตอนนี้ผมไม่ค่อยสนใจของห้าดาวเลยฮะ อัพอะไรดี เอานี่ดีกว่าบวก damage ใช่ไหมข้าไม่สนใจเว้ยข้าไม่ใช้ เอาละในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ครับ เราควรจะไปทดลองกันสักหน่อยไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าใน stage ที่สิบสี่นั้นเราจะสามารถจัดการใครได้บ้างและชนะได้สักแค่ไหนกันลุย มาแล้วคนที่หนึ่งโอ้โหเรียกว่ารถมันเหมือนเรามากครับและมันก็ยิงเราฟรีๆโอกาสที่เราจะชนะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันที่สองครับเรียกว่าคราวนี้เราก็โดดข้ามหัวเข้ามาได้ เสร็จข้าละเจ้าเน่โอ้โหเรียกว่า stage นี้เนี่ยแต่ละคนฮะพลังโจมตีขึ้น สองพัน ทั้งนั้นครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูหงายท้องทุกรอบเลยว่าโอ้โหดูเลือดเขาครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เรียกว่าเราสู้เขาไม่ได้อีกแล้วฮะ คันนี้ล่ะโอ้โห ย่อยยับ เลือดเขาแค่ สี่พัน ทำไมเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยอะ เฮ้ยชนะแล้วครับหนึ่งชนะแล้วสองครับคุณผู้ชมฮะคันนี้ล่ะ เอาละ คราวนี้แกน่าจะไม่รอดหรอกบอกเลย เขาเรียกว่าเลือดเรามากกว่าครับและ damage เราก็มากกว่าครับคันนี้เรียกว่าสบายสบายในเมื่อข้าไต่กำแพงได้แล้วก็แกต้องแพ้ข้าแน่ๆเลือดมัน เก้าพันแปดร้อย เลยฮะ แต่ก็สู้ข้าไม่ได้หรอกเอาละคันนี้ นี่ครับเสร็จผมฮะเจอโจมตีจากด้านหลัง เราชนะมาเยอะเหมือนกันครับ เอาละเรียบร้อยครับคันนี้เสร็จผมแน่ๆครับถ้าเขาโจมตีได้แต่ข้างหน้าฮะ สบายๆครับคันนี้ล่ะโอ้โห damage เขา สามพัน กว่าครับมาลุ้นกันโอ้โหโดนทีนึงโอ้ สู้ไม่ได้อะ โอ้คันนี้เรียกว่า damage เขารุนแรงมากครับแต่เราโจมตีจากด้านหลังอีกแล้วนี่เรามันสายตุ๊ดชัดๆแต่สนที่ไหนเพื่อชัยชนะข้าน่ะยอมทำอะไรก็ได้เว้ยโอ้แต่เลือดเขาเยอะมากครับ และเขาก็ฆ่าเราทิ้ง โอ้คันนี้ครับเฮ้ยกระโดดไม่ข้ามคันนี้ล่ะเฮ้ยกระโดดข้ามเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ว่าแต่ว่า damage เขาแรงมากครับแต่สู้เราได้ไหมสู้ได้ว่ะ โอ้โห เรียกว่าชัยชนะของเรานั้นชนะแค่เจ็ดเองเฮ้ยแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่เยอะมากครับเพราะตอนนี้ เราติดอันดับ top อยู่ในนี้ครับแต่ คุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เก็บเพชรมาจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเพชร สิ่งที่ทำได้ก็คือการเปิด Giant Box ครั้งแรกในชีวิตของผมโดยการไม่เติมตังค์นั่นเอง เอาละ เขาบอกว่าถ้าเราเปิดเจ้านี่เนี่ยจะมีของทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นและมี super part ทั้งหมดอีกสองชิ้นฮะ มาเปิดกันดีกว่าลุยหวังว่าจะมีอะไรมาทำให้ผมเซอร์ไพรส์และได้อัปเกรดรถของผมเพื่อไปต่อกรกับ stage ที่สิบสี่นะฮะ ชิ้นแรก ชิ้นที่สองโอ้ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เฮ้ยเทอร์โบอันนี้ถือว่าตอบโจทย์ผมมากครับห้าดาวน่าสนใจ กี่อันแล้วเนี่ยลืมนับ คุณผู้ชมครับเรียกว่าผมยังไม่เจออะไรน่าประทับใจเลยนอกจาก เฮ้ยมีอันนี้น่าสนใจ โอ้โห เรียกว่าได้ของเขียวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับแต่มีที่น่าสนใจแค่อันเดียวเท่านั้นฮะก็คือเจ้า เทอร์โบอันนี้ครับ ซึ่งอันนี้เราของเรามันเลเวลหกใช่ไหม เราเอาอันใหม่ใส่ไปครับนี่เลยนี่เลยอันใหม่ใช่ไหมห้าดาวเลเวลหกยัดเข้าไป แล้วก็อันไหนอันไหนอันไหนอันนี้อันนี้ เดี๋ยวนะอันนี้มันบวกกี่เปอร์เซ็นต์อ๋อบวกเซิร์ฟเวอร์ช่างมันยัดเข้าไปบวกเจ็ด นี่ไงตังค์ไม่พอกดเพชรมันซะเลยครับ เรียกว่ารวยมากครับตอนนี้ฮะเลือดผมเนี่ย หกพันสี่ร้อย แล้วครับอืมเป็นเรื่องที่ดีเอาละผมว่าเราควรจะเก็บตังค์อัพของเพื่อให้มันตันนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เปิดกล่องเปิดอะไรเรียบร้อยครับได้ทำการอัปเกรดของอะไรเรียบร้อยครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องอัปเกรดเจ้าพวกนี้ครับ อะไรที่ไม่จำเป็นเราควรจะขายทิ้งไปให้หมดใช่ รู้สึกว่ามันสิ้นเปลือง ตอนนี้นี่เรียกว่าผมเนี่ยมาทางสาย ลูกตุ้มหมุนของจริงนะฮะ เราต่อให้เราได้ของอะไรมาก็ตามฮะ เราก็จะไม่เล่นมันครับเพราะมีความรู้สึกว่า มันอ่อนใช่ผมว่าไม่มีตัวไหนสู้สายลูกตุ้มหมุนได้หรอกถ้าเราโจมตีจากด้านบนและด้านหลังมันจะเป็นอะไรที่เทพมากหาได้มีผู้ใดเทียมเท่า เอาล่ะคราวนี้ผมเชื่อว่าเราเนี่ยน่าจะมีตังค์เยอะพอที่จะอัปเกรดของของเราเองแล้วฮะ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่า damage ของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรายัดเจ้านี่ใส่ไปด้วยครับ อ่าเรียกว่าตอนนี้เนี่ยพลังโจมตีของเราถึง สองพันหกร้อย ด้วยกันครับผมเชื่อว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้เอาล่ะเอาไปใส่ไว้ด้านหน้าครับ อะไรที่โจมตีแรงๆเนี่ยใส่ไว้ด้านหน้าเออผมเชื่อว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแน่ๆเอาล่ะเรียกว่าคราวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราน่าจะชนะได้มากขึ้นตอนนี้เราอยู่อันดับที่หกครับ ผมจะขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งในสามให้จงได้ลุย มาคันนี้แกคิดว่าเหมือนข้างั้นหรือโอ้โหเรียกว่าแพ้ตั้งแต่เริ่มอีกแล้ว damage เรามากกว่ามันครับแต่มันมี missile ที่โจมตีเราฟรีๆครับและเจ้านี่ครับเลือดแม่งหมื่นกว่าแม่งวันนี้กูจะตีมันตายไหมเนี่ยฮะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหนิดเดียวครับคุณผู้ชมฮะคันนี้อีกโอ้อีกแล้วอีกแล้ว แพ้อีกแล้วเอาละคันนี้ผมเชื่อว่าเราต้องชนะมันได้ครับต่อให้เลือดและ damage มันเยอะกว่าเราก็ตามแต่เราโจมตีมันก่อน เป็นเรื่องที่ดีมากเราชนะเพิ่มจากเพิ่มเติมจากเดิมมาฮะหนึ่งแล้วครับ ผมเชื่อว่า เราจะต้องชนะไปได้มากกว่านี้เฮ้ยอ้าวแพ้เฉยเลย เอาละเอาละเราปีนขึ้นมาเราปีน เอาโดนได้ไงวะคุณผู้ชมฮะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะฮะผมไม่เข้าใจเลย ชนะสองแล้วครับ เอาละเราชนะนอกเหนือจากครั้งที่แล้วมาสองฮะผมเชื่อว่าคราวนี้เนี่ยเราจะต้องติดอันดับหนึ่งในสามแน่ๆครับ เอาละมามา เฮ้ยกระจอกไปได้น้องไปฝึกมาใหม่นะฮะ มารีบเข้ามาลูกเจ้าพีระมิดน้อยรู้สึกว่าใน stage นี้เนี่ยจะไม่มีชื่อที่คุ้นเคยเลยครับนะฮะมีแต่ชื่อแปลกๆใหม่ๆเอ้ยแกรีบถอยหลังกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่ข้าจะโดนมันพังนะฮะโอ้เลือดมัน เก้าพันแปด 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 เก้าพัน เกือบไปแล้วครับ อ่าคราวนี้สบายๆครับ ผมเชื่อว่าอุ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเรานี่อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไม่รู้ครับพุ่งไปน่าจะเป็นผีผลัก เอาละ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  เสร็จผมละฮะ ถอยมาคามอนเรียบร้อยครับ ฮึบสไลด์ขึ้นไปอย่างนี้กินนิ่มๆครับ คราวนี้เราชนะทั้งหมดเก้าครั้งครับเรียกว่าเพิ่มเติมมาสองครับเรามาดูดีกว่าว่าอันดับของผมจะขึ้นเป็นอันดับที่เท่าไหร่ฮะ ติดหนึ่งในสามจริงด้วยครับคุณผู้ชมฮะเอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ผมเนี่ยไต่ใน stage ที่สิบสี่ขึ้นมาเป็นอันดับสามได้แล้วเนี่ยดูจากของที่ผมอัปเกรดตอนนี้ฮะเรียกว่าสุดแล้วครับเพราะว่า เราเนี่ยยังไม่สามารถอัปเกรดอะไรได้มากขึ้นกว่านี้ครับเพราะ item เราก็หมดแล้วครับเพชรเราก็ใช้เปิดกล่องใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วครับซึ่งแม่งมีแต่ของกากๆที่ไม่ไม่น่าสนใจเลยเราก็โยนขายทิ้งหมดครับเรียกว่าเอาตังค์แสนหนึ่งไปอัปเกรดรถสุดท้ายเราก็ติดหนึ่งในสามของ stage นี้ฮะ แล้วนะฮะ และผมก็มีเรื่องจะถามความคิดเห็นจากคุณผู้ชมว่าถ้าสมมุติว่าจะให้ทำคลิปต่อเนี่ยจะให้ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆหรือให้ผมเนี่ย ข้าม stage ไปแล้วแบบโหดๆกลับมาแล้วค่อยอัดคลิปลงคุณผู้ชมคิดว่าอยากดูแบบไหนอยากดูแบบต่อเนื่องหรืออยากดูแบบ รวดเดียวครับเอาเป็นว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปเลยนะบายจ้า